หมื่นล้านคาสิโน อะไรนะมันมีคนไปรับแล้วเหรออะไรนะ เธอพูดจาล้อเล่นใช่ไหมเจ้าที่บ้านไหนบอกเธอนั่นน่ะ ตั้งหมื่นล้านเลยเหรอกูก็นึกว่า5,000ไม่ใช่เหรอหมื่นเลยเหรอโอ้มีหน้าล่ะมันดันชิบหายตายห่าเลยเนาะมึงรับตั้งหมื่นล้านเลยเหรออีตุ้งติ้งสดิ้งสีขี้หมาหมกจกกระเปด เอายุ่งแล้วกูไม่ได้พูดนะอีตุ้งติ้ง มีคนเขาเม้นมา มันมีคนเม้นมา ว่ามีคนบางคนไม่รู้ใครไปรับมาแล้วหมื่นล้านใครวะ โอ้รับมาหมื่นล้านเลยเหรอโอ้ตั้งหมื่นล้านนะ กูเข้าใจได้เลยนะมาพวกมึงนะ ชีวิตอะนะ ชีวิตอะนะ อัปยศอดสูกับการวิ่งแลกเช็คนะมาตลอดเนาะยากจนทั้งสองผัวเมียนะ เพราะฉะนั้นการที่เราแหมจะได้อะไรง่ายๆหมื่นล้านมีคนเอามากองให้เนี่ยมันก็ต้องแลกกันหน่อยว่าไหม ฉันไม่ได้พูดถึงใครนะฉันพูดถึงเรื่องอีพ่อลูกคู่หนึ่งฉันไม่ได้พูดถึงใครไม่ได้พูดชื่อใครนะ นั่นแหละแหม เงินทองกองกายก็มีตั้งเยอะแยะมากมาย ตุยไปก็ไม่ได้เอาไปได้แต่ขณะเดียวกันอีหมื่นล้านเอามาในแลกกับชีวิตลูกสาวมึงเลยเหรอ นี่เอาชีวิต อันอพยศอดสูของลูกสาวมาเข้าแลกเลยแล้วโอ้ยุ่งเลยเนาะสมัยก่อนเขามีประเภทตกเขียวขายลูกสาวเนาะแต่สมัยนี้เนี่ยโอ้ ตกขาวสาวลูกเขียว <laughs> โอเคนะคะสมัยก่อนเนี่ย นะเขามีตกเขียวขายลูกสาว แต่สมัยนี้เนี่ยฉันก็เพิ่งเข้าใจนี่แหละ โอ้ฉันก็เพิ่งเข้าใจนี่แหละ <laughs> ฉันก็เพิ่งเข้าใจนี่แหละ ทั้งหมดนี้เนี่ยฉันบอกเลยนะฉันไม่ได้เอ่ยถึงชื่อใครนะ ฉันไม่ได้เอ่ยถึงชื่อใครเลย เนี่ยข่าวลือเขาเล่าอ้างประเภทอย่างนี้บางทีเราต้องฟังหูไว้สามหูนะ นั่นแหละ ตกลงเนี่ย มันเป็นลักษณะของอะไรเนี่ยตกลงอะไรเนี่ย อู้ยุ่งแล้ว ใครเป็นคนเล่าเจ๊ ฮะใครเป็นคนเล่า ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ทำไมล่ะหมื่นล้าน20,000 ล้านเนี่ยกูไม่ค่อยอยากจะเชื่อเลยทำไมล่ะประเทศชาติบ้านเมืองของเราสัมปทานอันนึงเนี่ยก็ได้แล้วประมาณ 3-4 หมื่นล้านแค่ทำแลนบิดเนี่ยเราก็ได้แล้วมูลค่ามหาศาลเป็นแบบนะคะมากมาย หลายล้านล้าน มากมายก่ายกองมากกว่าและแค่เอาที่ดินคลองเตยนะปล่อยเช่าทุกวันนี้ก็ได้ปีละประมาณหมื่นล้านอยู่แล้ว มึงเอาที่ดินคลองเตยเนี่ยไปนั่งปล่อยเช่าเพื่อให้คาสิโนมันนะคะเอามาจ่ายสัมปทานแค่ใบละ 5,000 ล้านเนี่ยคำถามก็คือมึงโง่หรือบ้า เขาว่ากันอยู่ว่ามึงโง่หรือบ้า ทุกวันนี้ที่ดินของการท่าเรือเนี่ยมันมีรายได้เข้าอยู่แล้วเขาเช่าตรงนั้นทำตรงนี้มีรายได้อยู่แล้วอีนี่เสือกจะไปไถสิ่งที่เขาเป็นรายได้จากนั้นปุ๊บจะมาทำคาสิโนโอ้พ่อมึงสั่งมึงสอนเนาะ เหรออ่ะกูไม่ได้พูดนะไทยกรพูดใช่ไหมอ่ะกูไม่ได้พูดนะกูไม่ได้พูดนะไทยกรพูดมันเป็นข่าว มันเป็นข่าว มันเป็นข่าวแต่ ฉันฟังเขาเล่ามาฉันก็เลยเล่าไปแต่ที่แน่ๆฉันก็ไม่รู้นะฉันก็ไม่รู้นะนั่นแหละโอ้แต่ตั้งหมื่นล้านเลยเหรอโอ้โหมันเยอะไปหรือเปล่าเจ๊ โอ้มันเยอะไปหรือเปล่าวะถ้าหมื่นล้านเนี่ยกูแทบว่าถ้าหมื่นล้านเนี่ยกูบอกว่า ไอ้พวกชั่วลูกชั่วหลานของไอ้ตระกูลชินเนี่ยมันก็ต้องเข้าไปเล่นในบ่อนคาสิโนไหมทำไมล่ะเอ้าไอ้คนที่ลงทุนเป็นหมื่นหมื่นล้านเนี่ยมันก็ต้องผลาญเอาจากคนรวยหรือเปล่า เพราะฉะนั้นในประเทศนี้ใครรวยไม่ใช่ถ้าไม่ใช่ลูกหลานมันอ่ะ ในประเทศนี้ใครรวยเอาคนรวยไปนั่งเล่นการพนันกูถามว่า ไอ้คนที่มันเล่นการพนันเนี่ยมันคือคนอยากจะรวยแต่มันไม่รวยมันก็เลยไปเล่น แล้วมึงเห็นคนรวยที่ไหนไปเล่นการพนันกูเห็นเต็มที่เจ้าสัวก็ไปตีไก่ ทำไมล่ะเอาเจ้าสัวไง เจ้าสัวซีพีก็ไปตีไก่แค่นั้นน่ะกูไม่เห็นแกไปนั่งเล่นการพนันที่ไหนนอกจากตีไก่ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าไม่มีคนรวยที่ไหนเขาเข้าไปในบ่อนการพนัน เพราะว่าถ้าเกิดเขาไปเข้าไปในบ่อนการพนันเขาก็เจ๊งบงชิบหายสิเขาจะมารวยได้ไหมล่ะเขาก็ไม่รวยเพราะคนเนี่ยไม่เคยจะรวยจากการพนัน ถ้าเกิดคนเนี่ยรวยจากการพนันเขาจะมีเจ้าของบ่อน ลงทุนตั้งหมื่นสองหมื่นล้านเพื่อให้พวกมึงไซฟอนเงินเหรอเพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้คนไปเล่นเนี่ยคนยากจนไอ้คนไปเล่นมันจะต้องจนจากรวยก็จนจากจนก็จนอีกจากจนก็เป็นโจรไง <coughs> นั่นแหละ <coughs> โอเคนะจบไป